สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มานำเสนอครับ ประกันภัยเจอไม่จ่าย เคยได้ยินคำว่าเจอจ่ายจบกันใช่ไหม คือตอนโควิดระบาดปีที่แล้ว บริษัทประกันภัยหลายแห่ง แปลงโควิดเป็นเกมประกัน โดยออกโปรแกรมเจอจ่ายจบแข่งกัน ลูกค้าซื้อกรมธรรม์กันเพียบมากกว่า สิบ ล้านราย บริษัทประกันภัยลูบพุง โควิดให้ลาภโว้ย ดีดยี่ต๊อกแล้ว ยังไงยังไงก็จบแบบเยี่ยมากกว่าจ่าย แต่ที่ไหนได้เจ้าเดลต้าสัญชาติอินเดีย ที่นึกว่าไม่เท่าไหร่ ดันกลายเป็นเดลต้าฮัดเชยจ่ายรอบวงเสียนี่ ไม่ต้องพูดถึงตาย เอาแค่เจอว่าติดก็วันละเป็นหมื่นๆราย แจ็คพอตก็แตกไปเท่านั้น ที่นึกว่าจะเจี๊ยะกลายเป็นต้องจ่าย จนเจ๊งเป็นรายๆ และบางรายออกลูกเบี้ยว จนผู้ซื้อกรมธรรม์เจียวอย่างที่เป็นข่าวไปแล้ว ก็ยังโชคดีของระบบประกัน ที่มีคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย ที่รู้จักและเรียกกันว่าคปภ.เข้มแข็ง และการที่มีดอกเตอร์สุทธิพลทวีชัยการทำหน้าที่เป็นเลขาธิการคปภ.นับเป็นโชคดีขั้นที่สองของระบบประกัน เพราะท่านแข็งสู้สิบทิศเพื่อผู้ซื้อกรมธรรม์และเพื่อพิทักษ์เครดิตระบบประกันภัย คปภ.มีหน้าที่อย่างไร หนึ่ง มีหน้าที่ดูแลผลประโยชน์ผู้เอาประกัน สอง ต้องทำให้ระบบประกันมั่นคง อู้คำว่าศรัทธาเชื่อถือ ดอกเตอร์สุทธิพลทำได้และทำให้เห็นมาตลอด ไม่เสียทีนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ดุษฎีบัณฑิตเพนซิลเวเนีย อดีตผู้พิพากษาและอะไรอีกหลายอย่าง ดีกรีก็ไม่ได้เป็นตรารับประกันคนเสมอไปหรอกนะ แต่กับดอกเตอร์สุทธิพล งานที่เขาทำคำว่าสัตย์สุจริตเพื่อผลประโยชน์ประชาชน ผมเห็นเขายืนตรงอย่างนั้นมาเป็นสิบสิบปี ดังนั้นเมื่อบริษัทประกันภัยที่ขายกรมธรรม์เจอจ่ายจบ ถูกลูกค้าจำนวนมากที่ติดโควิด เคลมประกันทำท่าเจอไม่จ่าย แต่จะตัดจบเอาดื้อๆ หัวเด็ดตีนขาด ด็อกเตอร์สุทธิพลไม่ยอม เมื่อยังอยู่ในสัญญาประกัน ยังไงยังไงเจอก็ต้องจ่ายเขา ขนาดเจ้ามือหวยใต้ดินเจอเลขเด็ดคนแทง เขายังไม่เบี้ยว มากน้อยก็จ่ายเพื่อรักษาเครดิตมาตรฐานเถื่อน แล้วนี่ บริษัทประกันภัยจดทะเบียนตามกฎหมายแท้ๆ แถมเป็นบริษัทมาตรฐานมหาชน ได้เอาเสียไม่จ่าย แบบนี้เสียมาตรฐานบริษัทมหาชนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ที่แน่ๆ ประกันภัยทั้งระบบของประเทศ ล้มละลายทางมาตรฐานและความเชื่อถือชิบหายหมดทั้งระดับประเทศและระดับสากล ที่ผมปรารภความมาทั้งหมดนั่น ก็สืบเนื่องจากกรณีบริษัทประกันภัยสองแห่ง บริษัทอาคเนย์ประกันภัยจำกัดมหาชน และบริษัทไทยประกันภัยจำกัดมหาชน เขาฟ้องดอกเตอร์สุทธิพลเลขาคปภ.ต่อศาลปกครอง ว่าดอกเตอร์สุทธิพลในฐานะนายทะเบียนออกคำสั่งห้าม ออกคำสั่งห้ามบริษัทประกันภัยบอกเลิกกรมธรรม์ประกันภัยโควิด เจอจ่ายจบ ถือเป็นการออกคำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย จึงขอให้ศาลเพิกถอนคำสั่ง และในระหว่างที่กำลังพิจารณาคดี ขอให้ศาลมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราว หรือทุเลาการบังคับใช้คำสั่งนายทะเบียนนั้น ครับ เรื่องนี้ควรต้องสนใจกันไว้หน่อย เพราะในวงจรชีวิตคนในปัจจุบัน ร้อยละ แปดสิบถึงเก้าสิบ ด้วยสมัครใจหรือด้วยกลไกธุรกิจบังคับก็ตาม ตกอยู่ในระบบประกันภัยประกันชีวิตกันแทบทั้งนั้น นี่เป็นครั้งแรกก็ว่าได้ที่บริษัทประกันเสียแล้วจะบอกยกเลิกกรมธรรม์ ครั้นผู้ควบคุมกฎกติกา คือคปภ.ไม่ยอมทำหน้าที่ปกป้องผู้ซื้อกรมธรรม์ กลับถูกบริษัทประกันภัยฟ้องฐานออกคำสั่งห้ามบอกยกเลิกกรมธรรม์ อาจมีคนสงสัยฟ้องได้หรือ ตอบว่าฟ้องได้ และเขามีสิทธิ์ ใครที่เคยซื้อกรมธรรม์ประกันภัย หรือไปทำธุรกรรมที่ธนาคาร กระทั่งการเปิดแอปมือถือ จะเห็นว่าเขามีเงื่อนไขเป็นร้อยข้อให้อ่านเพื่อเซ็นให้ความยินยอม ร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ไม่ได้อ่านหรอก ตัวเท่ารูทวารมดเป็นสิบเป็นร้อยข้อ ใครจะไปอ่านเซ็นเลย นั่นแหละ เป็นช่องที่พวกบริษัทได้เปรียบ ซึ่งเรื่องนี้เป็นกรณีศึกษาที่ควรติดตามยิ่ง เมื่อศุกร์ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา ศาลให้สองบริษัทประกัน และเลขาคปภ.ไปชี้แจง และยื่นเอกสารประกอบ และยังไม่มีคำสั่งใดๆออกมา สรุปชัดๆ คือขณะนี้ยังไม่ทราบว่าศาลจะรับพิจารณาคดีนี้หรือไม่รับ เพื่อคลายข้อสงสัยผู้ซื้อประกัน อ่านที่ดอกเตอร์สุทธิพลบอกอย่างนี้นะครับ ต้องรอคำสั่งของศาลต่อไป หากศาลรับฟ้องคดีนี้ก็อาจจะนัดคู่ความมาไต่สวน ส่วนผลคดีจะออกมาเป็นอย่างไรไม่ทราบ ในระหว่างที่ศาลยังไม่ได้รับฟ้อง และมีคำสั่งให้คุ้มครองชั่วคราว กรมธรรม์ประกันภัยโควิด แบบเจอจ่ายจบ ยังคงมีผลใช้บังคับ และให้ความคุ้มครองตามปกติ กรณีผู้เอาประกันภัยติดเชื้อ และมีหลักฐานยืนยัน ก็สามารถเคลมประกันกับบริษัทประกันภัยที่ฟ้องคดีได้ต่อไป หากต่อมาศาลรับฟ้องและมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราว บริษัทจะนำคำสั่งศาลมาเป็นเครื่องมือและอ้างในการนำมายกเลิกสัญญากับผู้เอาประกันภัย จะทำให้ผู้เอาประกันภัยโควิดทั้งหมดกว่า สิบ ล้านคนถูกลอยแพแน่นอน แต่ดอกเตอร์สุทธิพลให้คำมั่นว่า ไม่ว่าศาลจะมีคำสั่งออกมาอย่างไร คปภ.พร้อมยืนหยัดเคียงข้างประชาชนจะต่อสู้คดีจนถึงที่สุด เพื่อคุ้มครองและปกป้องสิทธิประโยชน์ของประชาชนและผู้เอาประกัน และเพื่อไม่ให้เกิดบรรทัดฐานใหม่ที่ให้บริษัทประกันจะใช้เป็นเหตุในการบิดเบือนนำเหตุที่เกิดจากการบริหารความเสี่ยงที่ผิดพลาดของตนเอง แล้วผลักภาระกลับไปให้ประชาชนและผู้เอาประกัน เพราะนั่นจะเป็นการทำลายความเชื่อมั่นและความเชื่อถือที่ประชาชนมอบให้บริษัทประกันภัยในการบริหารจัดการความเสี่ยง ในสัปดาห์หน้าจะเชิญบริษัทประกันภัยทั้ง สิบสี่ บริษัทที่ขายประกันภัยโควิดแบบเจอจ่ายจบมาประชุมเพื่อทำความเข้าใจ ขอให้ประชาชนมีความมั่นใจว่า ระหว่างที่ศาลปกครองกลางยังไม่มีคำวินิจฉัยอะไรในเรื่องนี้ออกมา บริษัทประกันภัยทุกบริษัทจะต้องดูแลประชาชนผู้เอาประกันภัยโควิดแบบเจอจ่ายจบตามเงื่อนไขในกรมธรรม์ประกันภัย เพราะถือว่าคำสั่งนายทะเบียนที่ สามสิบแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยังมีผลตามกฎหมายอยู่ อีกทั้งบริษัทประกันภัยยังต้องปฏิบัติตามกฎหมายว่าด้วยข้อสัญญาที่ไม่เป็นธรรมและกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง ถ้าเมื่อใดที่ความเสี่ยงภัยเปลี่ยนไป และบริษัทประกันภัยสามารถอ้างเหตุนี้มายกเลิกกรมธรรม์ประกันภัยได้แบบเหมาเข่ง ก็ย่อมจะกลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ที่ไม่เคยปรากฏในระบบประกันภัยของโลก จนลุกลามกระทบความเชื่อถือไว้วางใจของประชาชน แล้วเช่นนี้ประชาชนจะซื้อประกันภัยไปทำไม ครับ ทั้งหมดนี้ก็ต้องรอดูศาลปกครองว่าจะออกมาแบบไหน คดีนี้ถ้าพลิก ทั้งประกันภัย ทั้งความเชื่อมั่นระบบ พลิกหมด คนปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงิน มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ